บรรยากาศเช้านี้นะครับผม ที่บ่อบ้านกาด อำเภอแม่แตงนะครับผมตำบลแม่หอพระ จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา test คัน Master Light นะครับผม Master Light Blue ของ ค่ายฟินฟ็อกนะครับผม เราจะมาดู นะว่าเราจะส่งเหยื่อ เป็นแบบไหนบ้างนะครับนี่ครับผมจับคู่กับรอก เรลบินะครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะถ้าปลากินนะครับผมเราจะถ่ายคลิปตอนเหยื่อปลาให้ดูด้วยนะครับว่า action คันมันเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เน้นตีไกลนะครับผมเราเน้น ส่งเหยื่อลงจุดที่เราต้องการนะครับผมก็ประมาณ ที่ผมตีประมาณ20 เมตรครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นคันของ Berkley Air นะครับผม เดี๋ยวลองมาตีกันว่า ความนุ่มนะกับการส่งเหยื่อมันแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีช็อตปลากินยังไงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ตอนเยอะนะครับ จะให้เพื่อนๆดูกันว่า action เป็นยังไงนะครับผม
ท่านต่อไปนะครับ ท่านขจายตัวครับท่านรองนายกครับ ท่านต่อไปครับท่านหลวงพ่อเจริญครับท่านรองนายกครับ ท่านต่อไปครับท่านอาจารย์ไพเราะ
นี่นะครับ action คันครับผม
นายกครับ
ของคัน
ท่านต่อไปนะครับท่านอภิมาศรีทองครับเลขาธิการนายกครับ
Blue Sky นะครับ
ต่อไปครับเป็นฝ่ายการเมืองเทศบาลเทศบาลครับตรงนี้นะครับท่านแรกครับท่านสุวิทย์เสียงฟัง
ครับน้องพิมช่วยจับกล้องมาถ่าย action คันของ Blue Sky หน่อยครับก่อนที่ปลาจะเข้าฝั่งครับ
ท่าน ต่อไปนะครับท่านสทจนะครับสำนักงานราชการไทยนะครับ
นี่ฮะดูความโค้งงอนะฮะของ action คัน
ต่อไปนะครับเป็นท่าน หัวหน้าส่วน
นี่ฮะเดี๋ยวผมตักเองได้นะครับเดี๋ยวดู action คัน
วันนี้นะครับท่านแรกครับท่านสอสุเทพ
นี่ปลามาเป็นคลื่นเลยนะครับดู
ศึกษาครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณน้ำทิพย์กันทัศน์ครับ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลครับ ท่านต่อไปครับคุณสุธิดาเจริญสุขครับ
โอเคครับผมนี่ ดูปลาใช้ปลานะครับ
ท่านต่อไปครับคุณ
นี่ คัน
หัวหน้าพรรค
Master Light Blue Sky ครับ ของ Finfrog นะนี่
วัฒนธรรม
เยอะมันมือครับผมสบายๆครับผม กินเบามากเลยนะครับผม นี่ฮะอยู่ครับ เอาที่ตักมาครับนี่ ฮะกินเบามากเลยครับตัวนี้ ยืดนิดเดียวเลยนะครับผมถ้าไม่สับนี่คือ หมดโอกาสเลยนะครับ แรงดีครับแรงดีสู้โอ้สู้เลยครับผมโอ้โห โอ้โหสู้ดีมากครับนี่ โอ้โห โอ้โหแรงดีมากเลยครับ เสียวมากเลยครับผมตัวนี้ ไม่ยอมแพ้เลยครับโอ้โห ใจเย็นๆครับ โอ้โหสู้ดีมากเลยครับตัวนี้ โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ พลิกไปพลิกมาครับเนี่ย เสียวมากครับ ต้องใจเย็นๆนะผมเล่นสายหวานนะครับ โอ้โหไม่ยอมเชิดหัวขึ้นเลยนะครับตัวนี้ มีไซส์เลยนะครับตัวนี้มีไซส์เลยนะครับ ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยนะครับ
โอ้โหเธอหวาดเสียวชิบหาย มามา
โอเคครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูไซส์นะครับผม เดี๋ยวให้ดูไซส์ปลานิลนะครับผมน้องพินไปหยิบ นี่นะฮะ ไซส์นี้นะผมกินเบามากนะครับผมดูครับ2 โลกว่ามีแน่นอนครับตัวนี้ เนี่ย กับคัน Master Light ครับผม Blue Sky ของ Finfrog นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลยครับตัวนี้ว่าหนักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวชั่งให้ดูเลย นี่ฮะนี่ดูมือผมนะนี่ เห็นไหมฮะนี่ ใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่มากครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะชั่งเลยนะครับ กินเบามากครับตัวนี้โอ้โหยึด หย่อนนิดเดียวนะครับผม นี่ครับตะขอผมใช้ 0.5 นะครับเล็กมาก นี่ครับไซส์นี้ โอ้โหใหญ่มากครับผมดู เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาชั่งกันว่าหนักกี่กิโลนะครับ2 โลกว่ามีแน่นอนนะครับตัวนี้ มา ย้อนแสงดูครับ หนักเท่าไหร่ครับ2 โล 4ครับผม นี่ครับโอ้โหสวยๆครับ โอเคครับนี่ฟินฟ็อก เอาอยู่ครับ Blue Sky แล้วก็รอกเรียวบี กับปลาไซส์นี้งัดสบายๆเลยครับ โอเคครับผม ตีจุ๊บทิ้งไว้นะครับคันนี้ ตีจุ๊บเกี่ยวขนมปังทิ้งไว้คันหนึ่ง ไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับผม ก็ยัง เงียบอยู่นะครับผมแล้ว ก็มี เข้ามาเล็มบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็ยังไม่ยืดครับผมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคครับ นี่ครับเที่ยงมาอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้กินกระชากเลยนะครับตัวนี้ไม่ทันตั้งกล้องครับผม มาแล้วครับ อ้าวเฮ้ยตัวที่สวิงเป็นเนี้ย โอเคครับผม สวิงไหลครับ ไม่ได้ไหลนะหนักหัวนะครับผมนี่ ครับ นี่นะตะขอที่ใช้นะครับผม เนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวนี่เต็มปากเลยครับเดี๋ยวเอาออกให้ดูนะ โอ้โหนี่ครับ เห็นไหมครับผม นี่ฮะ ประมาณ 0.5 ครับผม นี่ครับปลาไซส์นี้ โอเคครับผม
ดูดีขนาดนี้ทำไมไม่โดนตาก ขอแบบพลิ้วทั้งนั้นเลยนะ
โอเคครับลุยกันต่อครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุยช่วงบ่ายกันต่อเลยครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วผมย้ายมุมกล้องก็เมื่อกี้ระหว่างที่ย้ายมุมกล้องนี่ก็ปลากินไปหนึ่งตัวนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอ้โหไม่อยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวใหม่ครับผม ก็ ไม้เมื่อสักครู่นะครับผม ไม้เมื่อสักครู่ก็มีอาการหย่อน แล้วก็ผมก็ เข้าไปสังเกตอาการนะครับแล้วก็กำลังยืดขึ้น ผมก็สับ แต่ไม่มีตัวนะครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ กินเบามากครับไม่มี ใจร้อนไปหน่อยครับ ใจร้อนไปหน่อยครับเอาใหม่ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ อันหลัง
โอ้โหไม่ทันอีกแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ยืดอย่างสวยครับแต่ไม่ทันครับ โอ้โห
ไม่มีให้แล้วมา เร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เนี่ยให้กินเนี่ย ว้าว
โอ้โหหลุดครับ หลุดครับผม ก็เสียใจมากครับ บ่ายนี้หลุดอย่างเดียวเลยครับผม โอ้โห หนักตึกเหมือนกันนะครับผม ฟันปลานิลชัดๆครับผม นี่ฮะ รอยกัดเม็ดโฟมจนนี่ฮะฟันปลานิลชัดๆแน่นอนครับผมนี่ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับผม น้องพีนมายกเบ็ดให้หน่อยครับ ยกคันนี้ เมื่อกี้มันก็หลุดเพราะผ้านี่แหละ ยกคันนี้เลยคันนี้ก่อนอ่ะคันแรกก่อนจ้ะยกขึ้นบนจ้ะ ยกขึ้นบนก่อน มันมาด้วยแล้วนี่ น้องพีนปล่อยได้เลยจ้ะหลุดละ มันน่าจะพันอีกคันหนึ่งแล้วมั้ง
อ่ามาคันนี้ละ สองคันเลยเหรอ
นี่ก่อนนะ มีหอยด้วยเห็นไหม
อืม
หลุดอีกแล้ว
อ่า
หลุดอีกแล้วนะครับผมมันไปพันของคันเนี้ย เห็นปะ นะพิน
ใช่ เป็นที่เดียวกันหมดเลยอะ
โอ้โห เสียดายมากเลยนะครับผมกำลังจะไปโยนอีกไม้หนึ่ง ปลากินครับแล้วก็ เอาไปพันกับ 2-3 คันนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ
ตึ๊บ นี่ นี่ เป็นไง มือสองนะครับ มือสอง
มือสองนะครับ
เดี่ยวสลับมือ
ตัวเล็กนิดเดียว
อ๋อตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ถึงว่าละกินใน อันนี้พุ่งเลย
ตามเลย โอ้ไม่ตาม
นี่ไงของฟินฟ็อกอะ มาใหม่อะบูสกายมาลองหมานที่นี่อะ
<laughs>
ถ้าไม่งั้นมันไม่รู้จะไปลองหมานที่ไหนอะ
จัดเต็มไปเลย ไม่เล็กแล้วครับ
เล็กอยู่
ไม่ใหญ่พี่ไม่ใหญ่ตัวเล็ก
เสียดาย เสียดายก่อนหน้านี้
โอเคครับนี่ช่วงบ่าย มาอีกตัวครับผม
<laughs> โอ้ปลา อย่างอ้วนครับ
นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันเนาะ งานปลารวม นี่ครับผม นี่นะครับผมโอ้โห โอ้โหไซส์ นี่ครับผม ไซส์โบโบ้นั่นเลยนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับผม ผมฝากไว้ด้วยนะครับผม กับ ตกปลากับน้าเอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ YouTube เนาะลงคลิป YouTube แล้วก็ให้เพื่อนๆ เข้ามาติดตามผลงานได้นะครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ